สบายดีย้ายมาอาบน้ำบ่โอ้คือสั้นเท่า่แต่พังห่วยนี่กิ่งตรงนี้นี่ข้อบวชซะบ่เฮ้ยล่ะทุ่งเพื่อนเนาะเตรียมไฮน้ำไฮทาที่จะอองเมื่อนี่พี่น้องเลยอ่าหนึ่งอันนี้สองอ่ามันนักเนาะก็เลยแบกเอาซ้ำนี่เงี้ยนี่โอ้เนาะฮึบโอ้ฮึบ พามาทางพี่พี่น้องเอยอตอนคําๆแงๆเนาะพ่อกับน้องเพิ่นเอ้าไปไสล่ากําลังสิไปไสนี่ไปตักน้ําไปตักน้ําโยอ้ไปตักน้ําหยังน้ําหยังน้ําห้วยน้ําห้วยอ้าวพี่น้องเอ้ยอ่อยู่บ่อน้ําพุ่นบ่โอ้ห้วยอีลาทางหน้าน่ะคือบ่ใส่เกือบบ่นางบ่มีเกือบ โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะอ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันตอนค่ำๆเนอะมื้อนี้พบเจอกันครับว่าจย์ตอนแรงๆเนาะกำลังสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าได้ยินเสียงเซลล์เซลล์อยู่ทั้งหนองน้ำป้าผู้พี่น้องเอ้ยเออโอ้ยสบายดียายมาอาบน้ำบ่โอ้ยคือสั้นแท้าไหแต่พังห่วยนี่กิ้งนู่นนี่นี่ข้อบวชซะบ่ โอยงล่ะเ <laughs> ออโดยพี่น้องเลยเนาะใส่มาบึงก่อนปุ้ยอ่ะมาเยี่ยมมายามบอ่อหน่ำหมู่บ้านก่อนพี่น้องเลยอ่าอีกเท่านึงมือหนีเนาะอ่โอาโดยวใส่ใส่พี่น้อง,งเสียงเซลเซลคือเกาเนาะพี่อันนี้เป็น ถุงเพิ่นเนาะเตรียมไ้น้ำไฮธาที่จะอองเมื่อนี่พี่น้องเลยอ่าหนึ่งอันนี้สองเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นถุงน้ำขึ้นกันป้าเสื้อผ้าหน้าเพื่อนพี่น้องเลยยู่พี่เนาะโอ้ยโดยเอาอาบเด้อเร่ออาบเด้อเร่อไ่ต้องอายเด้อบบก้าลงดอกพี่น้องเลยเนาะเอาเลยเอาเลยโอ้พี่น้องเลยยุบยบอยู่ใครอยู่มันห้อนมือนีเนาะ มันบอ่อหนาวขึ้นเต่าหนาวนี่อ่าลำบากอยู่พี่น้องไอ้หนาวเนาะอ่าเพราะว่าเพราะว่าอ่าบยากพี่น้องไอ้มันมันมันหนาวเนาะอันนี้มัน <c oughs> อ่าสบายเนาะ <c oughs> อ่าผู่เซลเซลอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้เนานะมาเด้อเนาะอ่าผู้ดใดเข่ามาเบิ่งมาส้มกัคอมนเมนต์หน่เด้อพี่นนะ้องเอ้เนาะอ่าอยู่บ้านบางคูน เนาะเอ่อตอนนี้ทางภวจันทร์ก็กําลังสิเตรียมกลับบ้านแล้วเนาะกะเข้ามาเบิงหมู่เบิงพวกก่อนว่าซั่นมาได้ยังบ่ทันเมื่ออยู่ว่าซั่นพี่น้อง้หมู่ก็ได้เนาะยังอ่จเข้าจของยังบ่เบิดอยู่อ้าวสิกลับบ้าน้บ่ได้ได้บ่น้ําเจ้าได้แล้วโอ้พี่น้องเอ้ยอันไสตุกน้ําอันนี้บ่อืมมีแต่ตุกน้อยๆเนาะแม่นบ่มีตุกใหญ่เอ้โดย เออเอาบ่เอาบ่เดียวประจันมื้อนี้ประจันเบรกมาให้อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากได้บ่อยากได้เออเอาใส่เสื้อก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ส่งใส่เสื้อก่อนโดยโดยพี่น้องไงน้องประจันซื้อกระตุกมาแจกให้ชาวบ้านเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกาถือว่าแจกไปหลายเติบแล้วเนาะ เออเอาให้เพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าถ่าเด้ออันนี้อา่บาบอจันเอาให้คนอันเด้อเนาะสองคนท<า>ี่เจ้าเด้อโดยเอาพี่น้องไงว่ยให้ไอ้น้ำกินเด้อเนาะเย็นบ่อจันน้ำเย็นเนาะเย็นเย็นเย็นเออพี่น้องไงเบิง้งเนาะอ่าเอาให้น้องน้อยสองคนเพิ่นก่อนเห็นเพิ่นอ่นพายกระตุกลงมาเมื่อกีนอก้นี่บอสันพี่น้องไงพี่ อุอ้มลูกผูกเต้าลงมาทางนี้ก็ได้เนาะโอ้ยล่ะหนาวบะเย็นเนาะนพีน้องเลยอึ๊บอึ๊บตึบจกิกจั๊กแล้วจะบอกน้องนั่งแล้วแล้วได้จากทุกค่ะได้สีตุกโอ้ีน้องับเบรกไปนั่นเลยเนาะคือบ่หาบเอาแค่ค่ะมันนักเนาะ ก็เลยแบกเอาซัมนี่เง้นนี่โอ้ใส่ใช้จักรทุกของเจ้าวงโยอหา่าหนึ่งสองสามสี่ไปนั่งเด้ไปละของเจ้าเด้หนึ่ง,งสองสามสี่ขึ้นกันแต่ว่าเอาเสียเอาให้อีกหนิเสียเอาเมื่อได้อยู่บ้านี่น้ำนี่<ด>เอาเอาได้บอ<ด>อ่าเนาะแต่ว่ามันต้องต้องล่างก่อนเด้นี่เนาะเอาขึ้นมาทึงก่อนน้องแหละยันนักเด้เนาะฮึบโอ้ฮึบ ăn vào ăn vào ăn vào nang vào phi long đấy, nó, đi, quá to là những cái tích bùa say hot cướp, bùa mị cướp nang, rồi, rồi rồi, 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 อืมด่างก่อนเด้อเอน้องลาเพิ่น2คนเนาะอ่าในบ้านนั่แหละอ่ามาตักน้ํามืกินมาออกเอาแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่อ่าไส้ทุงปุ๋ยเนาะอ่าโหปุ๋ยเฮ็ดเป็นประโยชน์พี่น้องเอ้ยถือว่าบ่ได้ทิ่มจักอย่างเลยเนาะชาวบ้านเพิ่นใวิกฤตเป็นโอกาสบดพี่น้องเอ้ยโอเคป อ๋อได้ยินเสียงอมแอมอมแอมมาอีกแล้วพี่น้องเลยป้าพี่เนาะเสื้อสีแดงกับเสื้อสีเหลืองมาแล้วโอ้ไผ่เด้อนี่พี่น้องเไยสบายดีเด้อสบายดีป่าผู้สาวว่าบ้านบางคูนี่นี่พี่น้องเไยเนาะอือนั่นคือลายแท้ของเจ้าบนนักบ่อบนนักบนนักอ่ากระตุกใครกระตุกกับน้องสุกไปตุกอืมหน้าบ่าวอันแจกอันให้น้องๆคนเบินเราเมื่อกี้นี่กระตุกใหญ่ของอีหล่าได้อันกรกตุกลายของน้อง ว่านักได้คนเนาะคนเนาะผู้นี้กินหลายผู้นี้เนาะทุกหลาย,ลายเออไปฉลองไฮก่อนเ,ออเระเบาป,ป้าถไว้ทั้งเทิงผู้นเนาะมีเสื้อผ้าที่จะแจ๊งให้ชุมเจ้าอยู่เนาะสี่คนชุมเจ้านี่แหละไปเอาเนาะโอเคเลยมือน,นีออ้ให้น,อน,หน้องเพิ่นไฮน้ำก่อนพี่นออ้องเลยโอ้เนาะ มีหลายคนอยู่พี่น้องไงนาะเพิ่นบอกว่าคือบักั้นเนาะกั้นน้ำไว้ว่าสันพี่น้องเลยเพราะว่ามันสิได้สะอาดเพิ่นว่าเนาะแล้วก็สิได้เอ็นว่าถ้ากั้นนี่มันมันมันก็สิล้นเนาะพี่น้องเนาะมันกับสิบ่ไหลมันก็สิบ่มันก็สิเฮ็ดให้น้ำนั่นมีกลิ่นหมิ่นนะเตรียมเรียบร้อยเนาะตุกหาฤทธิพี่น้องเไยโอ้ โดยโดยระวังลมเด้อขึ้นนั่งถ่ายระเบาอยู่หันแป๊บนึงเด้ด <c oughs> อเนาะอันนั่นอันน่องน้องเพชรเพริ่นเพ็ดหยางเกาะกองมาอ๋อแบบย่านมันมีขี้คุยเนาะนเ,เป็น <c oughs> อ๋ออันว่าเพคขาวอันตรงอันกองเอาอันขี้เหยืยอออกพี่น้องไง ของไปพร้อม,มเม่นก่อนก่จัดคุยภาษาข่อยนี่ก็บกฮูน้ำดิเนาะเนาะโอ้ยพี่น้องเลยเออพูดอเอาไอ,อ้น้องเพิ่นหายน้ำสะก้อนพี่น้องให้เนาะพอดีเมื่อนี้ทางบรจันมีเสื้อผ้าที่ทางอันว่าน้องคนสวยเนาะะขอเอิ้นซื้อเพิ่นน้องคนสวยได้กันพี่น้องเลยอยู่ทาง พังไทยเนาะเป็นมอบเสื้อผ้าเนาะแก๊ตนึงพี่น้องเลยถือว่ามีแต่เสื้อผ้างามๆเด้เนาะเป็นของประมาณน้องสิประมาณน้องเพชรหรือว่าน้องอีกอย่างก็เสือแดงนี่น้องบุญโอ้โดยเดียกันน้องสองคนนั่นแหละสิประมาณนี่เนาะเสื้อผ้านนะทหารกูใหญ่กูนี่ก็สิชายกูได้เนาะเอาไปดุนไปเบิรงน้ำกันพี่น้องเลยว่าสิสวยสิงามถืกใจน้องเพิ่นบ่เนาะอ่ะโอเค คือโมหมดอาบรถนี่หมดอาบรถเลยเนาะอ้าวโอเคเนาะโอ้เจ้าใช่ได้บ่อยนางได้ไหมมันสิบบขาดสบาบัตนี่เออเดี๋ยพี่นังไงเนาะคือบัเอาเป็นกระถางใหญ่ๆโรดมาอาบมาบาดเดียวบแพร่แพรมันอ่านักเนาะโอ้เดี๋ยวนั่งนั่งน้องก่อนนิดนึงได้บอพ่าบอพ่าบวมีหนึ่งเข่าบออยู่เฮือน นนนหนึ่งเดลโบมือหนิแม่หแม่หนึ่งแล้วออขอโทษเด้อเราเอาซื้อเอาจันเด,ด้ออันอีหล่าซื้อจังไงเจ้าซื้อร้อยซื้อ,น,อ,อน้นองร้อยน้องร้อยเนาะน้องร้อยพี่น้องเลยเนาะอ่าจักปีเลยน้องสิามปีเลยสิบสามปีนี่เนาะผู้นี้ได้เสพผูงงามๆนี่น้องเรื่องเออจักปีเลยเจ้า สิบสองสิบสองสิบสามปีเนาะเจ้าไปอยู่ใส่เต็นท์มืออันบาดจันอยู่บ้านนี่คือบุหินเจ้าเฮือนเจ้าอยู่เฮือนอยู่ทางไหนไก่หรือออ๋อบุได้อยู่ในบ้านนี่บอมันอยู่นอกนอกบออยู่เทิงอ๋อโดยโดยพี่น้องเลยเอ๋มามาได้ใส่มาอนี่ไปเฮ็ดเบี้ยกอยู่บอเฮ็ดละเฮ็ดเบี้ยกยัง นักนำ่ำหนึ่งเออน้องมีแต่ตักน้ำหนึ่งเขาเให้ยืเฮ็ดกินเนาะโอ้พี่น้องไอคำงามคำคำแบบนี้เนี่ยมีแต่ขูข่คนเพิ่นแด้สิมาเนาะนะนหลายขู่หลายคนพี่น้องเลยเออเอาระเบามีเสื้อผ้าอ่ามาแจกให้เป็นเสื้อผ้ามือซองเนาะอ่าอยู่หลังรถระเบ้าพูเนาะมีแต่ว่าผ้ากันหาบนี่เมื่อก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะอยู่คนเนาะไปเดี๋พี่น้องเลยเออเดี๋ยวยังถามกันอีกเนาะใส่ใส่แบบนี้มันบกคาดวปเนี่ง โอ้เข็งอันว่ามันเน่นนาแท้ของเจ้าเนาะอันนี้อันจักปีแล้วอีหลานี่อันแนวหาบเจ้านี่ชอันบอกอันอันแนวหาบอันนี้นะเจ้าอันได้มาจักปีแหละหากปีเรียวนี่เ้ยเฮ้ยนฮกเฮ้นเี่เน้ยกฮเฮ้ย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 เ่้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเนาะเฮ้อเฮ้าเนียเฮ้ยมฮ้ยเฮ้ยเบ้ยเฮายเฮ้ยเฮ้ะเฮ้ยเฮ้เ้อเยเเราเ้เอยมาเ โอ้หนักเด้นี่พี่น้องับโอ้ยน้องเอ๊ป้าป้ายยางยางยางเอ๊น้องน้อยพี่น้องแกเนาะอายุสิบสองสิบสามปีมูมี่คนเกือบโอ้ยล่ะมูมี่ว่าบริสุทธิ์ตัวบอว่ไอ้บริสุทธิ์ตัวว่าสันเอาเอาโอเคโอเคเราบ่ามีเกือบอยู่อยู่อยู่ในรถเนาะไปเบิ่งน้ำกันว่าสิแอ้น้องเพิ่นได้บ่ฮฮึบึบฮึบ โอ้ยระว,วังไงลังทวนได้แหล่ะเพื่อน <laughs> ค่อยแท้พี่น้องไงเนาะนี่เพื่อจะขึ้นได้นี่ไ,ไปไปไปไกลเติบเนาะทางจนเป็นหอมพี่น้องเนาะพี่น้องเพื่อนเที่ยวามาหามน้ำหามได้พี่น้องไง <laughs> ไปใช่เนาะย่างแป๊บนึงอ่าอืม โอ้ยพี่น้องพี่น้องเลยกลัวจะได้กินน้ำเทาอละอึกนี่เนาะมันนมันง่ายเลยนี่หมู่บ้านเพื่อนนี่พี่น้องเลยต้องมาหาบเนาะฮึบโ,โอเคพี่น้องเลยเนาะมาหอดรถเรียบร้อยบัดนี้ ทางน้องบุญเพื่อนกากันล้งว่าสิลงไปอาบน้าเอาวิลาบ้านี้โดยมา,มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนเอาระเบามีเสือ้อผ้ามือซองเนาะเดี๋ยว่าไม่ไหมเลยแหละพี่น้องเลยเนาะเอามาแจกให้อ่าพี่น้องเลยมาเบิ่งเยอ่มาเบิง و, เบ่งน้ากันยเยอ่มาพี่ <c oughs> เอานั่งอันเลือกน้ากันกับน้องคนนี้เนาะเดี๋ว่ามาันเลือกพี่ก็ได้น้องหล่บมาดูขึ้นมาเนาะอย่ามันถือขี้ดินเด้เพราะว่าลังมันเปื่อยพี่น้องเลย เอา้ยล่ะเกือบเจ้าแต่ว่าเกือบแบบนี้ได้ไดนบอมาเบิ้งมาเบิ้งมาเลือกเบิ้งเยอะนี่มันมีเสื้อทีละเบาคนส่งมาจากทางไทยเพื่อใดเนาะน้องอั้นยังเกาะนองนางเพิ่นสิลงไปตั้งน้ำบ่โอ้โดยโดยมามาเลือกเบิ้งน้ำกันตัวใดงามเจ้ายังเอาเด้อตัวใดบ่งามบ่เอาเด้อคำว่าย่านบอ แล้วว่าว่า,ว,าว่าเห็นยังดอกเนาะอ่าน,นี่มันเป็นเสื้อใหม่ๆนี่พี่น้องไงอ่าตัวใดชุ่มเจ้ามาก,ก็เอาเป็นเสื้อแพ้สั้นไลยเป็นเสื้อผู้สาวน้อยเนาะแล้วว่าจึงอ,อยากให้ชุ่มเจ้านี่เอ่เอ <c oughs> เอาเมื่อซักเอาเนาะโดยผู้ดีมีทางอ่าน้องคนสวยคนหนึ่งพี่น้องไงนะเนาะเพิ่นฝากอ่ามาให้บอ่อจันทร์เจ๊กใจให้น้องๆนี่เด้บอบ่อสั้นอ่ามากบอ่อนุง่งเป็นบอ่อนี่ เสียเพสั่นได้โมเวนโมเนมันขาดได้หรือเอ้ยเออเรียกอาเดอร์ันมีตัวใหม่ตัวเก่าส่วนลายจะโบเก่าปันใดพี่น้องเนาะมันพนุ่งร่ำเทือ่เนาะเออเออใส่ได้เพรามีตัวมากว่ เดี๋ส่งเนาะเอาไว้ใส่ไปหานหม่เด้อเนาะพี่น้องเนาะเดยวเออนี่งามไม่ได้เปนบริเวณของเก่าเนาะแต่ว่าผลตงห้ามเมื่อคืนนี่เราเอาเอาจอดรถไว้บริเวณส้นกดังไว้เนาะมันมันเลยเปียกเปนไงโอ้งามเลยตัวนี้เนาะนี่แหละเออเอาไว้ใส่รถเอาไว้ใส่ นี่โอเคพี่น้องเลยให้น้องๆเพคนเดีก่อนกระชุดเลยลองกับตุกีน้ำคนตุกีงามนี่ว่าจังไดก็งามงามคือกันบ่ออนออบ่ออนอ๋องามเนาะเออโอ๋สารบานเพื่อนกำลังลังลงไปอาบน้ำพี่น้องในตอนเห่งแรงเนาะโู้ทางนั้นก็ได้เอาเสื้อบ่เอ้ยมาแม่มาเลือกบังยุก งามเลยเห็นงามจังเอามันเป็นเสื้อน้องน้อยผู้ดีซ้ำน่องผู้นีนี่ผี่ดีน้องเนาะส่วนหลายเอ๋เอาเมื่อเอาเมื่อเมื่อให้ให้ลูกให้หลานก็ได้เนาะน้อยดีกับโบได้เนาะเป็นเป็นแบบเฮ้ยลอยๆในนี่ซ้ไปทำไมงามเลยดีนี่โอ้เงามงามเลยตัวนี้ เอาไว้ใส่ผ้าบางหยะไปเช่อได้เช็คตูวแล้วเจ้าภูนี้่กเราม่อกาวนี่ซอมแทั้งวันเลยนีนงามหเชมาคือแมท้วันเมือเนี่ยเสือหนาวฮะเอาป่เนี่เสื้อเสื้อเป็นนุ่มๆนะเสื้อคนอืมอ นักเล็งแตเอ็คุล้วชุ่มเยิ้มเออนี่เป็นเสื้อเพลสั้นไหนมันมันขาดเด้อสุดเจ้าอาเใส่พอดีว่าต้องล่ะอันเกือบพอดีเนาะพอดีเลยพี่น้องเอหมูมีเกือบใส่อ่ะนี่เป็นถุงน้ำก็ขาดแล้วเนาะเอาเอาเอานี่น้องเลย เอาให้เบิดเด้อโดยเรียนอะไรคุณแม่องันนี่อันนี้กันออกน้ำขึ้นกันบ่โดยจะลงไปตักน้ำคือกันโอ้ส่วนใดนี่กระตุกอ่าแปลว่าน้ำน้ำอารมณ์นี่บนบริทิมได้พี่น้องเลยเนาะป้ามันจนนันเข่าสนิมเบิ่แล้วเนาะแต่ว่ากินเอาเอาใส่อยห์สันที่น้องเลยมาเลือกกันเสือเด้อเสือใหม่ใม่ เออมีตัวงามเด้อืมโดยพีน้งอาบน้ามได้พี่น้องเนระตัวนึงแรงเป็นเวลาเวลากับประมาณหามุ้งแรงพี่น้องเหเนาะตอนนี้กะเบิ้เวลาเวลาพอดีกำลังว่าสิ กลับบ้านเลยเนาะ,ะคิดว่าเห็นมีเสื้อผ้า <c oughs> เมื่อใส่งามสุภเจ้าเบิง้งตอนนี้บ่ง,งามแต่มันต้องใส่ซะก่อนเนาะ,ะมันต้องมันต้องเฮาสวมใส่พุ่มจังสิง,งามเ <c oughs> สื้อกะงามกับมันก็อยู่กับไม่แขนน้ำเนาะ,ะไม่แขนงามมันก็งามดีแต่ไม่แขนไม่แขนบ่งามมันก็บ่งามเนาะ ได้จักโตแล้วน้องบุญร้อยสองพันอ๋อได้สองพันโตแล้วน้องน้องยังก่อผู้นี่เจ้าน้องเรืองได้เจ็กโตได้น้องเลิองหลายตัวอยู่อันรุ่งกินสปริงอนกินเรออันรุ่งรูกทางนั้นคอนหาบสร้างซาเมียวอยู่มาเรียกเอาเสื้อแล้วแม่เอาบอเอาเสื้อบอเออแต่ว่าเป็นเสื้ออันผู้นีเป็นสาวเด้เนาะโมเมนต์เสื้อผู้เฒ่า พูดพี่น้องเลยหาบคู่หาบแขงเนาะนี่ได้มาเรือกเวิรงเลือกเวิรงเมื่อเลือกให้ลูกให้หลานเด้อเนาะได้ตัวอีนั่งเจ้าได้สีหาโตเนี่ยเนาะสีงามเป็นโลโก้ทุ่งไทยอย่างดีว้าวพูอีลาพูดพี่น้องเลยกำลังสีหาบอันนี้ลูกลูกใครลูกผู้นี้บอกพูดดีทั้งนั้นกั เออเป็นเสือเสือเพลสั้นส่วนลายชาวบ้านเพิ่นจะจะโบค่อยใส่แบบนี้เนาะใส่แบบปิดมิดซิดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเลยบ่กล้าใส่เสื้อเขินเสื้อนั้นอมาเลือกบางเรืองอันเอื่อยเต็เตือนนี่มีตัวมักเด้ได้ตัวนึงก็ยังดีเออเลี้ยงเยอเล้ยงไ่แ่กระโปรงกระโปรงมันหักกระโปรงเลยบออยังเรียกกระโปรง โอ้นี้เด้เอ๋ลายยนุ่งกระโปงเมืองลาวนุ่งบลยผู้ใดอยากได้กระโปงนะผู้นี้้บ่แเมนแล้วผู้นี้แหละว่าอยากได้กระโปงเออมิกีินี่ราก็แล้วผู้แจกมิกีินี่รานุ่งเราพรอนเลยบ่โอ้ได้กระโปรงนะพรอนเลยไอ้พี่น้องไระโปงพี่ตายอยากซื้อมาให้แท้ เออเป็นเสื้อของผู้หญิงเลยผมทำเด้อมองี้ของผู้ชา,ายเนาะเป็นแต่ของผู้หยิ่งนี่นม่เงียบก็เบียนะโดยเออเอาเมาใส่รดงามงามเ <c oughs> นี่ยเสื้อหมากกระ,นะะเลงนี่เอาใส่ไม่หมากกระเลงนี่เนาะเสื้อหมากกระเลงได้ฮะเออส่วนลายเป็นของวัยรุ่นนะเนาะวัยรุ่นอายุร่างอายุสิบสองสิบสามปีเด้อนะ còn lại, như này đê, nó ngang ngang, cái kia, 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 cái เสียวเสือเมื่อส่งกันบ่หรือว่าลงอ่างน้ำกอนเสือเมื่อส่งกันเนาะโดยไปอ่างน้ำเด้ออ่าน้ำไปอ่าน้ำสาแผ่นนี่เนาะคำแล้วิได้เมื่อป้ากอนเด้อน้องอันน้องบุญเด้อเพื่อนเจ้าจูไสนี่อ๋ออยู่นี่อยู่เพื่อนหลังนี่บ่เดี๋ยวใกล้กันกบเพื่อนของน้องเข็ดเนาะกินหัวเพื่อนใช่กันพี่น้องเลยเสน่าเทน่ามาเก่งไกล้ให้กินเด้อมีลายอยู่บ่ไก่บ่ โ <Okay, S 2> อเคเขาใจลายเดอ้เอเนาะใส่อันให้อุ่นเดอ้อโดยโดยผู้ใดก็อยา,ากได้กระโปรงเมื่อกี้นีน่เออเธอหนาเดอ้อเธอหนาเดอ้อเธอหนาจะเอากระโปรงเหี่ยนามาให้เออโดยโดยเอาหน้าใส่งลงล่ะสบายดีเด้อเนาะอากก่อนเด้อ <c oughs> <c oughs> โอเคอ,เอา้าวโอเคอเคนาะได้ทั้งส่งทั้งเสือได้ทั้งกระติกน้าเมื่อกี้เนาะน้องล่ะก็ได้เกือบเนาะโอ้พี่น้องเลย เอ้สมเจ้าได้เฮียนอยู่บ่บ่บ่ได้เฮียนซ้ำหายอดเลยเฮ้ยบ่ได้ยนกัอ่านหนังสือบ่เป็นตัวหนีบ่โอ้างว่าแท้บ่ได้เฮียนจังนี้เลยนี่เลยอ่เขียนว่าข่อยฮักเจ้าที่กับอ่านเป็นอยู่บ่บ่ได้เนาะอ่อีหลักขึ้นกันบ่เขาเขียนแล้วเขาพอซ้ำเลยนะโอเขียนชื่อตัวเองเป็นอยู่บ่หนิเปลี่ยนซื่อยังกอชื่อเจ้า นางเลิงนางเลิงสาระอยังเน่เออนางเลิงเนาะวัปอสามแต่ว่ามื่อนี้วันอาทิตย์เนาะเออมื่ออื่นเขาหงเฮียนบ่บ่ของอ่จะดนเลยอ่อแล้วโดยโดยโดยสพีน้องไอ้เนาะเอ๋งามๆเด้อใส่มามื่อหนาใส่ให้เราเบาเบิ่งนี่เด้อเสียเนาะเออรับรองงามแน่นอนเนาะเพราะว่าพนผู้ที่เพื่นทรงมาให้นี่ยงามๆเลยเนาะเป็นคนไทยพี่น้องไอ้ เอาฝากขอบใจพันเน่พันนางเบิงอยู่ดิอ่าอันยังก็เอื้อยเอื้อยคนงามเสนอบอกเพลนเอาเอาเบาไม้ขอบเลยอ่าป้าสมเจ้ากับขับบ้านเด้อเนาะหานหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำซะพี่น้องเลยเนาะใส่เบิงยุหันนักซ้ำแบบนี้เนาะเอ้ยเลยเลยเอาอึบโอเคสาวน้อยมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะเอาทรงเอาเสื้อ งามๆห้เพิ่นพี่น้องเลยพอได้ใส่ไปใส่เมื่อป้าอีละ่ะเมื่อป้าก็ได้น้องๆเด้ bye <Bye. S 1> อบ๊ายบายบ๊ายบายเนาะ<ม>ไปแล้วพี่น้องไงน้องลาเพิ่นก็ได้เนาะโอ้แต่งน้องนางกักบกำลังเมือ่อเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องไงเป็นคลิปอ่าคลิปอ่าสุดท้ายที่เราอยู่บ้านนี้เนาะพี่นอ้องเนาะอ่าเดี๋ยวมาพบพอกันใหม่โอากาสหน้าพี่น้องเไโอากาสนี้ ลามลาก่อนเด้อเนาะก่อนจากไปก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่านน่องพี่น้องเลยน้องคนสวยเนาะอยู่ทางฝั่งไทยอ่าบริจันทร์กับโบผู้ซื้อเพิ่นพี่น้องเลยเพิ่นกับโบได้ให้ออกซื้อออกเสียงอ่ขอแทนนำน้องคนสวยได้กันเนาะพี่น,อนะน้องเนาะเพิผลผักเสื้อผ้ามาแจกให้น้องๆ่นใน,อนรอบนี้พี่น้องเลยเนาะก็ขอให้อ่าน้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยจงมีแต่สุข กายสบายใจเนาะแอารัฒนาสิ่งใดส่งความมุ่งม,มั่นารถนาเด้อน้องเด้อที่พ่วมทำบุญกับซองของบ่าวจันเนาะ้มนี่ลาก่อนพี่น้องสบายดีเบดสุขสุขคนไปแล้วบ๊ายบายบ่อยากบ๊า,าย <c oughs> บายบ่ได้อย่างเนาะื